นี่คือการแข่งของลิซาด้อนกับลูเกีย เริ่มทอยเต๋าโดยผู้เล่นอีกฝ่ายบอกว่าขอเล่นหลังทำให้เบนนี่สมองเซียนได้เริ่มเล่นก่อน โอเค ทุกคนเนี่ยจะต้องจั่วการ์ดเจ็ดใบนี่คือกติกา แล้วก็จะมาดูว่าเจอโปเกมอนพื้นฐานหรือไม่ ถ้าเจอก็ค่อยเอามาวางไว้ตรงตำแหน่งต่อสู้ โอเค ผมเจอแล้วเบนนี่เจอแล้ว แล้วก็น้องอนันตะนะครับ คู่แข่งผมชื่ออนันตะเจอเหมือนกัน หลังจากนั้นถ้าได้ปุ๊บก็ให้วางการ์ดรางวัลหรือว่า prize เนี่ย วางไว้ด้านซ้ายหกใบ ถ้าเริ่มแล้วก็เริ่มสู้กันเลย let's battle ผมมีจิรามี่และอีกฝั่งมีฮิโตคังเงะนะครับ เริ่มต้นผมลงโปเกมอนพื้นฐานก็คือลูเกียลงมาที่ bench หลังจากนั้นก็สับเวลาคิดนิดนึง อ่า ติด Gift Energy ให้จิรามี่นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ใช้ Capture Aroma ต่อทันที โดยไอเทมนี้เนี่ย ถ้าทอยแล้วได้หัวจะได้วิวัฒนาการ และได้ก้อยจะได้พื้นฐาน ซึ่งได้ก้อยนะครับทำให้ต้องหาโปเกมอนพื้นฐาน เดี๋ยวจะมาดูกันว่าผมจะหาอะไร ระหว่างเนี้ยผมก็ทำการเช็ค deck ก่อนว่ามี Energy มีการ support หรือโปเกมอนอะไรที่ต้องการอยู่ไหม ไม่ใช่ว่าอยู่ใน prize นะ โอเค ผมก็ทำการเช็คอีกรอบหนึ่งโอเคโอ้ย ให้เกือบตกเล็กน้อย หลังจากนั้นสิ่งที่ผมได้มาก็คือ อ้าว เหมือนจะลืมว่ะ เอาหาอีกรอบ หาอีกรอบ ลองหาดูซิ จะได้อะไร อ่า ได้เนโอแลนได้เนโอแลนมา เนโอแลนเนี่ย เป็นปลาที่สามารถหาการ support ได้ ผมเอาขึ้นมืออ่ะแล้วก็จบ turn ทันที ต่อไปตาของอีกฝ่ายใช้เปปเปอร์นะครับ หาการ์ด item และ item ติดโปเกมอน คือการ์ดใบนี้นี่ดีมากเลยนะ ใบเดียวหาได้ตั้งสองใบ อีกฝ่ายก็ทำการหาเช็ค deck อยู่เหมือนกันนะครับอ่าเขาเอาเอ่อขนมปังขึ้นมือแล้ว แล้วหลังจากนั้นอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งจะเอาอะไร เอจะเอาอะไรนี่ด้าฉันได้ ฉันได้ขนมปังเรียบร้อยแล้วนี่ทำการพากให้อีกฝ่ายด้วย เอ้อีกฝ่ายเอ้จะเอาอะไรดีโอ้ยเหมือนจะได้ละ สิ่งที่เขาได้ก็คือขนมปังและเข็มขัดนะครับ โอเค เอาวางลงมาเลย แล้วก็ใช้เข็มขัดต่อทันทีเอ้ยพูดผิด แล้วก็ใช้ขนมปังต่อทันที ขนมปังเนี่ยจะสามารถหาโปเกมอนพื้นฐานที่มีพลัง เอช พี เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบ ได้ ตัวแรกก็คือปีและลิซาดอนนะครับ โอเค รู้สึกว่าจะเป็น deck ของแชมป์โลกเลยนะอ่าหลังจากนั้นก็จะทำการสับสับกองการ์ดก่อน อืมทำการช็อตกันไป สับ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 โอเค หลังจากนั้นก็ให้ผมตัดการ์ด ตัดการ์ดหน่อยครับพี่ เอาได้เลยน้องชายแล้วหลังจากนั้นผมก็สับ ก็รอผู้เล่นอีกฝ่ายเล่นไป หลังจากนั้นเขาก็ติดพลังงานไฟให้ฮิโตคางิ แล้วหลังจากนั้นเขาดึงพลังงานหนีให้ปีขึ้นมา หลังจากนั้น จะทำอะไรต่อ ให้ปีตีนะครับ ปีเนี่ยไม่ต้องใช้พลังงาน แล้วจะสามารถจั่วได้จนครบเจ็ดใบ turn ที่สองของเบนนี่จั่วการ์ด โอเค ได้นันจาโมขึ้นมือ ลงเนโอแลน ใช้ เอฟเฟกต์ search หาการ์ด support โอเค มาดูกันว่าเขาจะหาอะไรกันนะครับ เบนนี่สมองเซียน ชึบ ได้มาแล้วซินเนีย ซินเนียเนี่ยจะสามารถ search หาโปเกมอนวิวัฒนาการได้สองตัว ก็อาจจะแบบ search ได้ทั้งอาร์เคโอส ลูเกียวีสตาร์ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะใช้ search อะไร ใช้ไปแล้วซินเนีย ทำการ search หาโปเกมอนวิวัฒนาการ ใบแรกได้อาร์เคโอสและใบที่สองก็คือ อาร์ เค โอส นี่ถ้าเขามี Hyper Ball นี่จะ perfect มากเลยนะ เรียก เรียกได้ตั้งแต่ turn ที่สองเลย โอเค มาดูกันนะครับว่าเขาจะทำอะไรต่อ อืม คิดก่อน คิดก่อน เขาทำการ ดึง Gift Energy ออกไป เพื่อให้ลูเกียขึ้นมาหลังจากนั้นติด Gift Energy อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ใช้ท่าอ่านทิศทางลมนะครับ ทิ้งการ์ดหนึ่งใบบนมือแล้วจั่วการ์ดสามใบ ตอนนี้อาร์เคโอสหนึ่งตัวได้ไปอยู่ในกองทิ้งการ์ดเรียบร้อยแล้ว turn สองของอีกฝ่าย ติดเข็มขัดให้ฮิโตคังเงะที่ bench แล้วใช้เปปเปอร์อีกครั้งหนึ่ง หา item และ item ติดโปเกมอน ใบแรกได้ลูกอม และใบที่สองได้ ได้หินแห่งพงไพร แล้วหลังจากนั้นก็สับการ์ด โอเค รอเขา shotgun นิดนึง โอเค ก็เป็น item ที่มีประโยชน์มาก ๆ เลยนะ ที่เขาจะ วิวัฒนาการต่อหรือไม่ก็ใช้หินแห่งพงไพรเนี่ย ติดเพื่อ search หาการ์ดที่ต้องการได้ ผมนี่ชอบ deck ลิซาดอนมาก เพราะว่ามันมีความยืดหยุ่น flow ดีมาก โอเค หลังจากนั้นเขาใช้ Hyper Ball ทิ้งสองใบ ใบแรกทิ้งนิบิวะ และใบที่สองทิ้ง เอ๊ะ ทิ้งดีไหม เขาคิดอยู่ อ่า ใช้ทิ้งสมุดบันทึกเพื่อนนะครับ เพื่อทำการหาโปเกมอนหนึ่งใบนั่นก็คือลิซาดอนโผล่ออกมาแล้ว แล้วแปลงร่างทันที ใช้ลูกอมประหลาดแปลงร่างเป็นลิซาดอน หลังจากนั้น เขา ก็ใช้ ปกครองแดนชำระล้าง search หา Energy โดยสามารถ search ได้มากที่สุด สาม ใบจากใน deck เขา search ขึ้นมามากสุดเลย สาม ใบทำการ สับการ์ดเดี๋ยวดูซิเขาจะติด ให้ใคร แน่นอนต้องติดให้ลิซาดอนอยู่แล้วแหละ รอเขาสับนิดนึงนะครับ เวลาเล่นโปเกมอนเนี่ยต้องใจเย็นๆ ใบแรกติดให้ฮิโตคังเงะที่เป็นพื้นฐานและสองใบติดให้ลิซาดอน ปีสามารถหนีฟรีได้ ลิซาดอนบินขึ้นมาแล้ว ลิซาดอนเตรียมโจมตี ลิซาดอนตีด้วย damage สองร้อยสิบ damage เปรี้ยงเข้าให้ใส่ลูเกีย ลูเกียเจ็บหนักเหมือนกันนะ ลูเกียเนี่ยสองร้อยยี่สิบโดนไปสองร้อยสิบเหลืออีกแค่สิบก็จะตายแล้ว เอ้า turn ของเราแล้ว เบนนี่สมองเซียน จั่วการ์ดได้ Capture Aroma เดี๋ยวลูเกีย V-Star เนี่ยจะมา turn นี้ผม spoil ให้ฟังเลย เดี๋ยวเพิ่งปิดคลิปหนีไปไหนนะ มาดูกันคิดก่อน เวลาเล่นโปเกมอนน่ะมันต้องตั้งสติแล้วค่อยๆคิดวางแผนก่อนอย่างน้อย สองถึงสาม turn ล่วงหน้าเลย ตอนนี้ผมใช้ Capture Aroma สิ่งที่ผมต้องการเนี่ยตอนนี้ก็คือ ต้องการร่างวิวัฒนาการ ซึ่งผมได้วิวัฒนาการโชคดีมาก เพิ่งผมมั่นใจระดับหนึ่งเลยนะว่าผมเนี่ยเป็นคนโชคดี โอเค เดี๋ยว V-Star ต้องมาแล้ว ลูเกีย V-Star ขึ้นมาแล้ว Capture Aroma ขึ้นมือ เดี๋ยวเตรียมวิวัฒนาการเป็นลูเกีย V-Star เลย แต่ปัญหาก็คือตอนนี้เนี่ย จะใช้ อาร์ เค โอ มันอยู่ในสุสานแค่ตัวเดียวใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเรียก อาร์ เค โอ มาได้ยังไง คิดก่อนคิดก่อน ฝ่ายก็สับการ์ดไป โอ้ ผมใช้ Super Ball นะครับ ก็คือดูเจ็ดใบบน top deck แล้วเลือกโปเกมอนหนึ่งตัวขึ้นมือ มาดูกันจะได้การ์ดอะไร สิ่งคุณสิ่งที่ผมได้ก็คือ จิลาจิโน่นะครับ ขึ้นมือ แล้วก็สับการ์ด turn นี้ก็จะใช้เวลาสักหน่อยหนึ่ง นำขึ้นมือ แล้วหลังจากนั้นวิวัฒนาการเป็นจิลาจิโน่ทันที รอก่อน รอให้เขาสับ deck โอเค จะทำอะไรต่อ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะทำอะไรต่อนะ เบนนี่สมองเซียน เบนนี่ เบนนี่ยังไม่วิวัฒนาการใช้เพปเปอร์ เออ ปกติเนี่ย คนทั่วไปจะไม่ใส่ไม่ใส่เปปเปอร์ แต่ผมจะใส่นะครับ ผมใส่ Hyper Ball ผมใส่เปปเปอร์เนี่ยเพื่อเลือก Hyper Ball ขึ้นมา โอเค ได้ Hyper Ball แล้วหลังจากนั้น ใช้ Hyper Ball เลย ทิ้งการ์ดสองใบ ขอทิ้ง แน่นอนว่าต้องมี อาร์ เค โอ หนึ่งตัว อีกหนึ่งใบก็คือ ลูเกีย ลูเกีย ใช่ ลูเกียธรรมดา วิวัฒนาการเป็นลูก อ้าว เฮ้ย ยังยังเหมือนเขาจะวางผิด เอ๊ะ เขาจะทำอะไร เกิดข้อผิดพลาดอะไรขึ้น เดี๋ยวรอดูเขาก่อนนะ โอเค อ๋อ เขา search เขา search หาคาบิกอน เอาคาบิกอนขึ้นมือ หลังจากนั้นแปลงร่างเป็นลูเกีย V-Star แล้วกด V-Star ทันที ถ้าดาวรวมพลจะสามารถเอาการ์ดวิวัฒนาการจากกองทิ้งมาได้ สองใบ ซึ่งแน่นอนว่าต้องเป็น อาร์ เค โอ ซึ่ง อาร์ เค โอ เนี่ย มีความสามารถพิเศษที่ดีมาก คือสามารถ search หาการ์ดพลังงานพิเศษจากใน deck เอามาติดในโปเกมอนตัวไหนก็ได้ เอาหลังจากนั้นเบนนี่สมองเซียนทำการกดความสามารถพิเศษนะครับ หาหาการ์ดพลังงานพิเศษ สองใบ ใบแรกก็คือ Double และ Gift Energy นะครับ ติดให้ลูเกีย V-Star จะใช้ อาร์ เค โอ ไปที่สองอ๋อ และเขาใช้ อาร์ เค โอ ตัวที่สองนะครับ search หา Gift Energy และ Jet Energy นะครับ จิตติดให้จิราจิโน่นะครับ โอเค ซึ่งจิราจิโน่เนี่ยจะตีแรงมากนะครับ ถ้ามีถ้ามี Energy สองใบก็จะแบบใบละ เจ็ดสิบ damage เอาหลังจากนั้นเขาใช้ลูเกีย V-Star นะครับ ตีไปที่ลิซาดอน สองร้อย damage แล้วก็จบ turn ทันที โอเค ก็ deck ของลูเกียเนี่ยจะเน้น combo ของลูเกียและอาร์เคโอสซึ่งตัวตีเนี่ยในของลูเกียเนี่ยจะมีทั้งลูเกีย V-Star จิราจิโน่แล้วก็คาบิกอนนะครับ ตอนนี้อีกฝั่งมีลิซาดอนฮิโตคังเงะและปีนะครับ เขาถามว่า เอช พี ผมเหลือเท่าไหร่ ผมก็บอกตีทีเดียวก็ตายแล้ว งั้นตีเลย Burning Dark ตูม ลูเกียหมดสภาพนะครับ เจ็บจริงๆ Burning Dark เนี่ย แต่ว่าหลังจากน็อกเนี่ย ผมขอใช้ Gift Energy จั่วจนครบ เจ็ด ใบนะครับ และหลังจากนั้นลูเกียก็สิ้นสภาพ แล้วผมก็เรียกจิราจิโน่นะครับ จาก bench ลงมาที่สนามต่อสู้ แล้วหลังจากนั้นผมก็จั่วตาผมและ turn ที่สี่ ใช้ Hyper Ball นะครับ ทิ้งบนมือ สอง ใบเพื่อ search หาโปเกมอนที่ต้องการ ผมทิ้งศาสตราจารย์และ Gift Energy นะครับกำลังหาดูว่าโปเกมอนที่ต้องการ โอเค ได้แล้วได้จิรามี่นะครับ โปเกมอนพื้นฐาน เดี๋ยวจะวางไว้ลงบน bench ขึ้นมือปุ๊บ โอเค แล้วหลังจากนั้นก็ให้จิรามี่นะครับ ลง bench ตอนนี้ลูเกียหมดไปแล้วนะครับ ฝั่งผมก็เหลือแต่จิรามี่กับจิราจิโน่ ผมก็ถามว่าเลือดของลิซาดอนตอนนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวจะเอาจิราจิโน่เนี่ยตีเพราะ damage มันแรงมาก ฝั่งผมตอนนี้มีจิราจิโน่กับจิรามี่นะครับ ฝั่งเขามี ลิซาดอน ฮิโตคังเงะและปีนะครับ หลังจากนั้นผมก็ใช้ อาร์ เค โอ นะครับ ตัวแรกติด Jet Energy พลังงานพิเศษใบแรกคือ Jet Energy นะครับ ติดให้จิรามี่ จากนั้นจึงติด Gift Energy นะครับ จากบนมือ โอเค แล้วก็ให้จิราจิโน่ตีเลย ด้วยท่ากลมกลิ้งพิเศษ ลิซาดอนหมดสภาพ ผมได้ ไพ่ได้ดึงไพ่ไปสองใบ โอเค ตอนนี้ผมเหลือไพ่สี่ใบแล้ว turn ของอีกฝั่งเขาใช้คันเบ็ดชั้นยอดนะครับ จะนำพลังงานหรือโปเกมอนจากกองทิ้งเนี่ย ได้สูงสุด สาม ใบ เขาเลือกพลังงานไฟ และลิซาดอน อี เอ็กซ์ หนึ่งตัวเข้าสำรับ แล้วหลังจากนั้นก็ใช้ขนมปังอีกแล้ว เดี๋ยวเขาจะเอาฮิโตคังเงะและป๊อปโปะนะครับ พวกพลังงานที่มีพลังงานน้อยกว่า เจ็ดสิบ นะครับ ลงบน bench แล้วเขาก็เช็ค deck นะครับว่ายังมีการ์ดอะไรที่ยังอยู่ในสำรับ แล้วก็ยังมีอะไรไหมที่ยังอยู่ใน prize แล้วก็ทำการสับการ์ดนะครับ คือ turn นี้เนี่ยเขาคงจะวิวัฒนาการเป็นลิซาดอนได้แหละ แล้วก็ ตีจิราจิโน่ผม เพราะว่า จิราจิโน่ผมเนี่ยตัวเล็กแล้วมันตีง่าย เดี๋ยวเขาก็คงจะหาวิธีการมา แปลงร่างเป็นลิซาดอน โอเค เดี๋ยวเรารอเขาคิดแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เขามีฮิโตคังเงะสำรองไว้แล้ว สอง ตัว อีกฝ่ายเริ่มนำการ์ดหนึ่งใบมาตัดสินใจว่าจะทำอะไรดี หลังจากนั้นเขาก็ใช้ Counter Catcher นะครับ ดึง อาร์ เค โอ ของผม ขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นเขาก็ติดหินที่ป๊อปโปะนะครับ แล้วหลังจากนั้นเขาจะทำอะไรต่อ เขาใช้การ์ด support เมโลโก เมโลโกเนี่ยเป็นการ์ดที่สามารถติดจี้ไฟให้โปเกมอนได้หนึ่งตัว และสามารถจั่วให้มือครบหกใบได้ เป็นการ์ดที่มีประสิทธิภาพมาก แล้วหลังจากนั้นเขาก็จั่วจนครบหกใบนะครับ ให้มือครบหกใบ โอเค ตอนนี้เนี่ยในมือ ค่อนข้างที่จะ พร้อมแล้วแหละ เขาก็ใช้ ลูกอมประหลาดนะครับ แปลงร่างจากฮิโตคังเงะเป็นลิซาดอน แล้วก็ใช้ skill ปกครองแดนชำระล้างนะครับ สามารถ search หา Energy ไฟได้มากที่สุดถึง สาม ใบเลย แต่รู้สึกว่าเขาจะใช้แค่ สอง ใบก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ทำการสับ deck turn นี้อีกฝ่ายก็คงพร้อมที่จะตีแล้วแหละ เพราะว่าปีเนี่ยมันหนีฟรีได้ เอ้า พี่ชายสับให้หน่อย ได้เลยน้องชาย แล้วหลังจากนั้น เขาจะทำอะไรต่อ เขาใช้ขนมปังอีกแล้ว search หาโปเกมอนพื้นฐานที่มี เอช พี น้อยกว่า เจ็ดสิบ สิ่งที่เขาเลือกมาก็คือฮิโตคังเงะนะครับ แต่เขาเลือกมาได้ แต่เขาเลือกมาหนึ่งตัว ไม่จำเป็นต้องเลือกสองตัวก็ได้ เขาเลือกมาหนึ่งตัว แล้วก็ทำการสับ deck ตอนนี้สนามอีกฝ่ายมีฮิโตคังเงะสองตัว ลิซาดอนหนึ่งตัว ป๊อปโปะหนึ่งตัว ปีอีกหนึ่งตัว เขาให้ปีหนีฟรีออกมา แล้วก็ใช้ Burning Dark นะครับ ตี อาร์ เค โอ หมดสภาพหยิบไปหนึ่ง prize ตอนนี้ช่วงกลางเกมแล้วนะครับ อีกฝ่ายมี prize สามใบ ฝั่งผมมี prize สี่ใบ ผมเรียกจิรามี่จากบน bench ขึ้นมาที่ตำแหน่งต่อสู้ ฝากด้วยนะเจ้าหนูเล็ก เราจะชนะไปด้วยกัน ตอนนี้เนี่ยผมติดพลังงานให้จิรามี่และจิราจิโน่ไว้แล้ว อาร์เคโอสก็ไม่จำเป็นต้องใช้ขนาดนั้นแล้ว มีแค่ตัวเดียวก็เพียงพอ หลังจากนั้นสิ่งที่ผมทำต่อมาก็คือเรียกคาบิกอนจากบนมือลง bench แล้ว วิวัฒนาการเป็นจิราจิโน่โอเค ตอนนี้เนี่ยผมพร้อมที่จะตีแล้ว เพียงแต่ damage ของจิราจิโน่ยังไม่เพียงพอ ดังนั้นต้องใช้อาร์เคโอเนี่ย search หาพลังงานเพื่อที่จะเสริมให้จิราจิโน่ไปตีลิซาดอน เมื่อถึงเวลาแล้วก็เอาละจะใช้ อาร์ เค โอ นะครับ search หาพลังงาน สอง พลังงาน ติดไปให้จิราจิโน่ก็จะมีอยู่ตอนนี้พลังงานมีอยู่ สาม ใบติด ให้ สอง ใบก็จะเป็น เจ็ด ห้า สามสิบห้า ก็เพียงพอแล้วที่จะล้มลิซาดอน อี เอ็กซ์ และพลังงานพิเศษที่จะติดให้ก็คือ Jet Energy และอีกหนึ่งใบก็คือ จะเป็นใบอะไรกันนะ จะเป็น ใบอะไรมาดูกัน ก็คือ Jet Energy อีกแล้ว คือสมองเซียนรู้ไงว่าเดี๋ยวจิราจิโน่เนี่ยจะหมดสภาพแน่ใน turn ถัดไป ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ Jet Energy เยอะขนาดนั้นแล้ว เอาละหลังจากนั้นก็ใช้นันจโมนะครับ รีมือ สับการ์ดบนมือแล้วเอาไปใส่ที่ใต้ deck แล้วจั่วตามจำนวน prize แล้วผมก็ใช้จิราจิโน่นะครับ ตีไปที่ลิซาดอน สามร้อยห้าสิบ damage ลิซาดอนหมดสภาพ ตอนนี้ผมเหลือสอง prize และอีกฝ่ายเอาปีขึ้นมาที่ตำแหน่งต่อสู้ ตอนนี้ถึง turn ของอีกฝ่ายแล้ว มีฮิโตคังเงะสองตัวอยู่ที่ bench คิดว่ามีโอกาสสูงมากที่จะสามารถแปลงเป็นลิซาดอนได้ จิราจิโน่ของสมองเซียนมีโอกาสถูกน็อกสูงมาก แต่โชคดีหน่อยที่ตอนนี้ prize ผมนำอยู่ แต่ผมก็กดดันอยู่นะ ถ้าเขาเอาลิซาดอนน่ะมาเก็บปลาของผมเขาก็จะได้สอง prize ก็จะมีโอกาสชนะเหมือนกัน ตอนนี้เป็นจังหวะตึงเครียดช่วงท้ายเกมนะครับ อีกฝ่ายกำลังตัดสินใจคิดจะทำอะไรบางอย่าง แล้วเขาก็ใช้เปปเปอร์นะครับ หา item และ item ติดโปเกมอน ส่วนสมองเซียนก็ทำการเช็คของที่อยู่ในกองทิ้งนะครับ ต่างฝ่ายต่างดูการ์ดของตัวเองอยู่ ผมคิดว่าเปปเปอร์ที่เขาหาเนี่ย เขาจะต้องหาลูกอมเนี่ยหนึ่งใบอยู่แล้ว แต่อีกใบนี้ยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวเรามาดูกัน เขาจะเลือกอะไร ใบแรก ที่เขาจะเลือกก็คือ เอาเขาคิดอีกสักพักหนึ่ง และใบแรกที่เขาจะเลือกก็คือลูกอมประหลาดนะครับ เดี๋ยวเขาจะแปลงร่างเป็นลิซาดอนแล้ว และใบที่สอง อันนี้ผมเดาไม่ถูกว่าเขาจะเลือกอะไร และใบที่สองก็คือเชือกนะครับ เป็นเชือก ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ติดโปเกมอนครบพอดี สับคาร์ดนะครับ พี่เบนนี่ได้เลยน้องชาย แล้วเขาก็เอาเชือกติดไปที่ฮิโตคาเงะ แล้วก็เลือกมานาฟี่นะครับ ลง bench แล้วก็ให้ปีที่อยู่ตำแหน่งต่อสู้ตีนะครับ เพื่อให้จั่วการ์ดจนครบเจ็ดใบ แล้วก็ถึงตาของผมจั่วการ์ดหนึ่งใบ สิ่งที่ผมเลือกที่จะทำตอนแรกก็คือ คือ คือใช้ อาร์ เค โอ นะครับ search หาพลังงานพิเศษเพื่อที่จะติดไปที่โปเกมอนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าโปเกมอนที่ผมเลือกจะติดน่ะคือตัวไหน และพลังงานที่ผมเลือกที่จะติดนั่นก็คือ Therapy Energy นะครับ ผมไม่ติดคาบิกอนแล้ว แต่ผมเลือกที่จะติดจิราจิโน่เพราะว่าตอนนี้ เพียงพอแล้วที่จะ ชนะนะครับ แล้วก็ติดจากบนมือหนึ่งใบก็คือถ้าจิราจิโน่ที่อยู่บนตำแหน่งต่อสู้น็อกเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีจิราจิโน่อีกหนึ่งตัวที่ตุนไว้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ damage พลังโจมตีลดลงเพราะว่า Double Energy ไง แล้วหลังจากนั้นผมก็ใช้งานวิจัยของศาสตราจารย์นะครับ ทิ้งทุกใบแล้วจั่วให้ครบเจ็ด เป็นการรีมือ ก็ขอให้ได้การ์ดดีๆขึ้นมือนะ หลังจากดูแล้วว่าเขาเนี่ยไม่น่าจะตาม prize เราทัน หลังจากนั้นผมก็จะเอาจิราจิโน่เนี่ยตีเลยแล้วกัน ตีปีเข้าไปครับ ทำให้ผมได้มาหนึ่ง prize แล้วเขาก็เอาฮิโตคังเงะขึ้นมาที่ตำแหน่งต่อสู้ ตอนนี้ผมเหลือแค่ prize เดียวและได้เปรียบสุดๆ และตอนนี้อีกฝ่ายได้เอาการ์ดหนึ่งใบนั่นก็คือปลาเนโอแลนนะครับ ลงที่ bench แล้วก็ใช้ทำการ search หาการ์ด support ทันที การ์ดที่เขาจะเลือกก็คือซูซูจินะครับซูซูจิเนี่ยเป็นการ์ด support ที่จะใช้ได้เมื่ออีกฝ่ายเนี่ยมีการ์ดน้อยกว่าหรือเท่ากับสามใบ และอีกฝ่ายใช้ซูซูจิทันที เป็นการ์ดที่จะให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเอาการ์ดสับเข้าไปในสำรับ แล้วหลังจากนั้นฝ่ายที่ใช้เนี่ยจะจั่วหกใบ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งจะใช้แค่สองใบ ถือว่าโกงสุดๆเลยนะการ์ดนี้เนี่ย แต่ผมก็ไม่กลัวแล้วถึงจะมาเป็นลิซาดอน เดี๋ยวผมจะเอาจิราจิโน่ที่ตุนไว้ที่ bench เนี่ยตีกลับไป เพราะตอนนี้ผมก็มีสามใบแล้ว ถ้าเอาอาร์เคโอสมาอีกสองก็เพียงพอที่จะตีลิซาดอนที่มาตบ จิราจิโน่ที่ตำแหน่งต่อสู้ได้ ไม่กลัว ตอนนี้อีกฝ่ายกำลังหาการ์ดนะครับ ที่จะมาเล่นใบต่อไปก็คือ ลูกอมประหลาดนะครับ ใส่ไปที่ป๊อปโปะนะครับ แปลงร่างเป็น พี จี เอส อี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ใช้ Max Search หาการ์ดที่ต้องการใน deck คือการ์ดนี้เนี่ย โกงมากเลยนะ พี จี เอส เนี่ยคือจะหาการ์ดที่ชอบได้ turn ละหนึ่งครั้ง แล้วเขาก็เลือกลูกอมประหลาด แปลงฮิโตคังเงะเป็นลิซาดอน แล้วเขาก็ใช้ skill ปกครองแดนชำระล้าง หาพลังงานไฟมากที่สุด สาม ใบ ติดให้โปเกมอนที่ชอบ เขาติดไปให้ฮิโตคังเงะที่อยู่ด้านหลังซ้ายนะครับ คงวางแผนว่าถ้าลิซาดอนที่อยู่บนตำแหน่งต่อสู้โดนน็อกก็จะสามารถเอาฮิโตคังเงะแล้วแปลงร่างเอาเป็นลิซาดอนตีกลับได้ หลังจากนั้นเขาก็ใช้ Burning Dark นะครับ ตีจิราจิโน่ผมหมดสภาพ แต่ผมขอใช้ Gift Energy จั่วการ์ดจนครบ เจ็ด ใบ ตอนนี้ผมเหลือหนึ่ง prize อีกฝ่ายเหลือสอง prize มาเลยลูกชายจิราจิโน่ขึ้นมาที่ตำแหน่งต่อสู้ damage เต็มที่บอกเลย พร้อมที่จะตีสุดๆ และหลังจากนั้นก็ใช้คำสั่งบอสตีมานาฟี่ สมองเซียนเป็นผู้ชนะ